อ่ะ อันนี้ช่างแอร์ทำอะไรคะ
อันนี้เรามาแก้ไขปุ่มแอร์นะครับ เป็นปุ่มแอร์ Vigo ตัวก่อนแชมป์ ถ้าตัว Vigo แชมป์เนี่ยปุ่มแอร์มันจะเล็ก ซึ่งเวลาเราสั่งเป็นจอตรงรุ่นนะครับ เป็น Android ตรงรุ่นมา มันจะเป็นถ้ามันเป็นของ Vigo แชมป์เนี่ย Vigo ตัวก่อนแชมป์เนี่ยมันจะใส่ไม่ได้ ตัวปุ่มแอร์มันก็จะใหญ่จะหนา อันนี้คือเทคนิคการแปลงการแต่ง ปุ่มแอร์นะครับ ของร้านเรานะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
เนี่ยครับเราต้องเอามาใส่สว่านอย่างเงี้ยข้างบน
ครับ
มันมันจะได้ฉากนะครับ ครับผม วิธีลงกลึงครับกลึงบ้านๆนะครับ
ครับผม อันนี้เราไม่มีตังค์ซื้อเครื่องกลึง
แต่มันแบ่ง
เออไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สว่านเหมือนกัน
เราต้องแต่งไปเรื่อยๆนะครับ แต่งไปเรื่อยแล้วก็ดูไปเรื่อย พยายามจะแต่งทีเดียวรวดเดียวนะครับ เดี๋ยวเสียแล้วมันจะเสียเลย
อ่ะ อันนี้ช่างแอร์ทำอะไรคะ
อันนี้นะครับ อันนี้ตัวตัวที่เราแต่งแล้ว มันจะเป็นแบบนี้ มันจะบาง เห็นไหมครับ มันจะบาง
ก็ตรงนี้
แต่ถ้าตัวที่ยังไม่แต่งเนี่ย มันจะหนา ตัวที่ยังไม่แต่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้คือตัวที่ยังไม่แต่ง ลองมาใส่ดู เนี่ยฮะ ใส่ไม่ได้นะครับ ก็คือมัน มัน มันจะโผล่ ถ้าเป็นตัว วีโก้แชมป์ ตัวช่องแอร์มันจะเล็ก ถ้าเกิดมาใส่ตัววีโก้ก่อนแชมป์เนี่ย เบ้าแอร์จะใหญ่ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ใส่ไม่ได้ แต่ตัวที่เราแต่งแล้วคือตัวนี้ นี่ฮะ จะใส่ได้ ปกตินะครับ
อันนี้ยังไงนะคะ ช่างพันธุ์ปุ่ม
ตัวนี้คือจากที่เราเจียเมื่อกี้นะครับ
จะได้เล่าให้อ่า
ทำการเจียแต่งก็สวยงามนะครับ ดูนะครับ โอ้โหแบบ เนียนมากนะครับ
คือมันจะพอดีแต่ถ้าเราไม่แต่งมันจะเป็นยังไงคะ
พอดีครับผม
มันจะเข้าไม่ได้ใช่ไหมคะรุ่นนี้
ถ้าเราไม่แต่งมันมันก็เข้าไม่ได้เลยครับ เพราะว่ามันมันเป็นคนละรุ่นอยู่แล้ว
อ๋อคืออันนี้หน้ากากมันเป็นของอะไรมานะคะ
ตัวนี้ ของของวีโก้แชมป์ครับ แต่ว่าตัวรูแอร์ไอตัว volume แอร์มันมันจะเป็นของตัวเก่าเป็นรองจากแชมป์นะครับ มันก็จะใหญ่ใหญ่
ถ้าเป็นรถรุ่นนี้เราต้อง ปรับแต่งปุ่ม
ใช่ต้องปรับแต่งนะครับผม แต่ถ้าสำหรับถ้าวีโก้แชมป์ก็ไม่ต้องแต่งคือใส่ได้เลย
มันก็จะ อ่า
แต่อันนี้คือรถลูกค้าไม่ใช่วีโก้แชมป์นะครับ
อืม
แต่ว่าชุดหน้ากากชุดจอมันจะเป็นของวีโก้แชมป์มันเลยต้องมาแต่งตรงนี้ใส่
อืม แต่มันก็สามารถทำได้
ใช่ทำได้ครับไม่ไม่น่าเกลียดสวยงาม
แล้วก็สวย อ่า ตามนี้นะคะ
ใช่ครับผม
มันก็ต้องแล้วแต่ช่าง
ใช่ครับผม
ดัดแปลงด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
จ้ะ อันนี้ยังไงคะช่างพันเรียบร้อยยังคะ
นี่นะครับจากที่เราเจียเมื่อกี้นะครับ ก็ทำการเสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้นะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งด้วยเพื่อการแจ้งเตือนนะครับ กด Subscribe อย่าลืมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมจากพวกเราทีมงานโอ้ยร้านคือเสียงแอร์ออดิโอซาวนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ